วันนี้เราก็แกงนะคะเนาะแกงปลาดุกนะคะนี่เราปรุงเครื่องลงไปแล้วนะคะ แกงปลาดุกจะแกงอ่อมปลาดุกนะคะ วันนี้เนาะ เราก็จะใส่ปลาร้าลงไปอีกนะคะเนาะปลาร้าเราก็ปรุงไปอีกแล้วนะคะเนาะ เตรียมปลาร้าลงไปนะคะ เราจะใส่ปลาร้าขวดนะคะเนาะ เพื่อความนัวนะคะ เพิ่มความนัวแล้วก็จะใส่ผงปรุงรสสักหน่อยนะคะเนาะ ไม่รสค่ะ นี่นะคะเนาะ เพิ่มความนัวนะคะ ทุกคน เราก็จะมีนะคะนี่นะคะ พัสดุเราเนาะ นี่นะคะเนาะ นี่นะคะไว้ชะพูนะคะเนาะ แล้วก็บวบหอมนะคะบวบหอมนี่เขาก็จะลูกโตหน่อยนะเริ่มจะแก่นะคะเนาะเราก็เลยเอาเปลือกออกนะคะ ทุกคนนะ เราก็จะไปดูนะคะเนาะ รอหม้อเดือดนะคะเนาะรอปลาสุกอีกหน่อยนึงนะคะเนาะ นี่เราก็ปรุงนะคะเดี๋ยวชิมรสก่อนนะคะเนาะ รสชาติเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่มด้วยปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เติมปลาร้าไปอีกหน่อยนึงนะคะ เพิ่มความนัวจ้า นะคะใครชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ทุกคนเข้าหากันก่อนนะคะปลาดุกเขาจะไม่ นั่นเนื้อเขาจะไม่เละง่ายๆนะคะเนื้อเขาจะคงแน่นอยู่นะคะเนาะเห็นไหมคะ ปลาดุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาบวบหอมลงค่ะ แกงอ่อมนะคะเนาะใส่บวบลงไปนะคะเนาะ แซ่บๆนะคะ ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะเรา กินทำกินแบบบ้านๆนะคะเนาะทำกินเองนะคะเนาะ จะมีเห็ดด้วยนะคะ มีเห็ดกระบวบนะคะบวบหอมนะคะ ใส่รวมกันไปนะคะเนาะ นี่ นะคะเนาะ ใส่บวบหอมลงไปแซ่บๆนะคะวันนี้ มาเด้อจ้ะใครอยากกินด้วยกันเนาะใครยังไม่มีกับข้าวก็มาเด้อจ้า แกงอ่อมปลาดุกใส่บวบนะคะเนาะ ก็แซ่บๆนะคะเนาะ แล้วเราก็จะเอาข้าวคั่วโรยนะคะเนาะ เพิ่มข้าวคั่วลงไปเลยนะคะเนาะเราจะใส่ข้าวคั่วนะคะ ดับคาวเนาะค่ะเนาะ ดับคาวปลานะคะ เห็นไหมใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอมนะคะ ให้น้ำเข้มข้นนะคะเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะสูตรใครสูตรมันเนาะบางท่านก็ใส่ข้าวเบือเนาะ แต่เราจะใส่ข้าวคั่วนะคะ เพราะข้าวคั่วนี่ทำให้หอมนะคะเนาะ ทำให้กินข้าวหอมและอร่อยด้วยนะคะเนาะ แล้วก็รอหม้อเดือดนะคะเนาะ แล้วก็ช้อนฟองออกสักหน่อยนะคะ รู้สึกหม้อเดือดแล้วก็ฟองเยอะมากเลยนะคะเนาะ ฟองเขาเยอะมากนะคะเนาะ ช้อนฟองออกก่อนนะคะ ไม่ให้น้ำเขาขุ่นนะคะเนาะ เราต้องเร่งทำเวลานะคะฝนก็จะมาแล้วนะคะเนาะ <laughs> ฝนก็จะมาเนาะ เร่งทำเวลานะแกงอ่อมปลาดุกนะคะ แซ่บๆด้วยกันนะคะเนาะหอมๆนะคะ รสไม่นัวเท่าไหร่นะคะเราชิมดูแล้วก็รสจืดไปหน่อยนะคะบ้านนี้ก็จะหนักปลาร้าหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าก็จะแซ่บหลายนะคะเนาะ ของมักของแซ่บด้วยค่ะเด้อปลาร้าเนาะ อ่อมปลาดุกใส่บวบหอมนะคะอันนี้เราก็จะใส่ผักนะคะ ใส่ผักลงไปเนาะค่ะเนาะรสชาติเริ่มได้แล้วนะคะเนาะเห็นไหมคะ แกงอ่อมนะคะเนาะอ่อมแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานะคะเนาะอ่อมแบบง่ายๆนะคะกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็เน้นผักนะคะเนาะ เน้นผักลงไปเลย มีใบชะพูนะคะใบมังลักนะคะ หอมบัวบ้านเรานะคะเนาะ หอมบัวนะคะ ค่ะเนาะเน้นลงไปเลยนะคะ ทำแข่งกับฝนนะคะฝนก็เริ่มมาแล้วค่ะทุกคน บ้านใครฝนตกเนาะฝนบ้านเราเริ่มมาแล้วนะคะ ทำกับข้าวแข่งกับฝน <laughs> วันนี้ หอมๆนะคะเนาะ อร่อยน่าอร่อยไหมคะทุกคน แกงอ่อมปลาดุกใส่ใบชะโพนะคะใส่ใบมังลักนะคะเนาะ หอมๆนะคะ ได้แล้วนะคะเนาะชิมอีกนิดหนึ่งนะคะ เราให้รอกลิ่นหอมของใบชะพูเนาะ ใบชะพูแล้วก็ต้นหอมนะคะ ให้กลมกล่อมนะคะมีใบมังลักด้วยนะคะเนาะ หอมมากเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วน้ำก็ข้นๆอย่างนี้นะคะโอเคแล้วนะคะ น้ำข้นนะคะเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปน้ำก็จะข้นๆนะคะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยนะคะทุกคน เห็นไหมคะหอมๆนะคะปลาดุกเนาะ ปลาดุกเขาจะไม่เละง่ายๆนะคะเนาะปลาดุกเนาะ เดี๋ยว ทำอะไรกินน่ะก็แกงอ่อมสิคะ แกงอ่อมปลาดุก
โอ้โห
โอ้โห
อร่อยไหมอ่ะ
ก็ลองกินดูเนาะตอนเย็นเนาะ
แต่มันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดอร่อยมากนะ
อ้าวอร่อยมากตัวชิมด้วยเหรอ
ชิมแล้วรอทานนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะ
หอมมาก